ในบทที่ 17 โยบอธิษฐานทูลขอการปลดปล่อยจากพระเจ้าจิตวิญญาณของข้าแตกดับวันเวลาของข้าก็จบลงหลุมศพพร้อมแล้วสำหรับข้าข้าใกล้ตายเต็มทีแล้วประมาณนี้นะครับแน่ละคนมักเยาะเย้ยอยู่รอบๆข้าไอ้พวกที่คอยเยาะเย้ยถากถางซ้ำเติมเนี่ยเต็มไปหมดเลยดวงตาของข้าก็จ้องที่การยั่วเย้าของเขาคือพวกนี้มันก็อยู่แถวๆนี้แหละเต็มไปหมดเลยมาเยาะเย้ยถากถางดูถูกซ้ำเติมขอทรงวางประกันเพื่อข้าพระองค์กับพระองค์มีใครเล่าจะประกันให้ข้าพระองค์เหตุการณ์นี้ก็คือว่าในการพิพากษาคดีในสมัยนั้นเนี่ยจะมีการวางหลักประกันของแต่ละฝ่ายก็คือโจทก์กับจำเลยเนี่ยทั้งสองฝ่ายจะต้องเอาเงินหรือทรัพย์สินส่วนตัวอะไรต่างๆมาวางเป็นหลักประกันในศาลก่อนแล้วหลักประกันนี้มีเอาไว้ทำไมมีเอาไว้เพื่อรับประกันว่าทั้งสองคนจะพูดต่างๆด้วยความเป็นธรรมด้วยความสัตย์ซื่อไม่บิดเบี้ยวไม่ขี้โกงไม่โกงหากใครพูดโกหกไม่รักษาความเป็นธรรมพูดทำอย่างไม่สัตย์ซื่อจะถูกริบเงินประกันนั้นในกรณีนี้เนื่องจากโยบบอกว่าอยากจะมีตัวแทนไปสู้คดีกับพระเจ้าในสวรรค์ดังนั้นโยบก็เลยบอกว่าดังนั้นขอพระองค์เนี่ยวางหลักประกันไว้กับพระองค์เองขอทรงวางประกันเพื่อข้าพระองค์กับพระองค์คืออย่างที่อธิบายเมื่อกี้เนาะเวลาโจทก์กับจำเลยมาในศาลทั้งสองต้องเอาเงินมาวางเป็นหลักประกันเดี๋ยวใครผิดใครถูกเดี๋ยวก็ไปยึดเงินกันเองโยบมาหาพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าผมจะฟ้องบุคคลผู้หนึ่งชื่อพระยาเวแต่ว่าผมไม่มีเงินประกันผมยืมเงินของพระยาเวมาประกันก่อนได้ไหมครับ <laughs> ประมาณนั้นไม่ใช้คืนเลยนะขอพระองค์ทรงวางหลักประกันระหว่างข้าพระองค์กับพระองค์สองอันเลยแสดงให้เห็นอะไรเห็นว่าการโต้คดีกับพระเจ้าโยบก็รู้อยู่ในใจว่าเสียเปรียบทุกประเด็นทุกประตูใช่ไหมผู้พิพากษาคือใครคือพระเจ้าแล้วฟ้องใครฟ้องพระเจ้าแล้วใครเป็นคนวางหลักประกันพระเจ้าวางให้พระองค์เองแล้ววางให้โยบด้วย ทั้งหมดอยู่ในการควบคุมของพระเจ้าหมดเลยเป็นท่าทีรู้ว่าการร้องทุกข์ของเขาต่อพระเจ้าการสู้คดีของเขากับพระเจ้าเนี่ยก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าทั้งสิ้นจริงๆแล้วคนที่ควรจะค้ำประกันให้โยบเนี่ยคือเพื่อนของเขาแต่ปรากฏว่าเพื่อนไม่ได้ค้ำประกันให้เลยนะครับดังนั้นเขาก็เลยต้องขอให้พระเจ้าเป็นผู้ค้ำประกันเพราะว่าโยบเชื่อว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นสามารถค้ำประกันความบริสุทธิ์ของเขาได้คือโยบบอกว่าเนี่ยขอพระเจ้าค้ำประกันหน่อยว่าผมที่พูดทั้งหมดเนี่ยว่าผมชอบธรรมเนี่ยผมไม่ได้โกหกเลยพระองค์ก็รู้ใช่ไหมดังนั้นพระองค์ช่วยค้ำประกันให้ผมหน่อยงงๆนิดหน่อยเนาะก็คือว่าโจทก์กับจำเลยจำเลยจะไปฟ้องโจทก์แต่ขอตังโจทก์หน่อยเอามาวางในศาลให้ด้วย ว่าฉันไม่มีตังค์ดังนั้นโจทก์ต้องใจดีมากๆเลยนะที่ยอมให้มันฟ้อง <laughs> ยังไงให้มันเอาเงินไปยืมไปวางเป็นหลักประกันอีกเพราะว่าในข้อที่4เนี่ยบอกว่าเพราะพระองค์ทรงปิดใจเขาเขาจึงไม่เข้าใจฉะนั้นพระองค์จะไม่ทรงให้เขาชนะคือเพื่อนๆของเขาเนี่ยผู้ที่หักหลังเพื่อนเพื่อส่วนแบ่งดวงตาของเขาจะมืดมัวก็คือว่าเพื่อนของเขาเนี่ยไม่มาช่วยเขาหรอกนะดังนั้นเขาก็เลยไม่มีใครค้ำประกันว่าเขาพูดความจริงก็มีแต่พระเจ้านี่แหละดังนั้นขอยืมพระเจ้าแล้วกันเอามาค้ำประกันส่วนในข้อที่5นี้โยบหันมาพูดกับเพื่อนหรือเตือนเพื่อนให้รับรู้ว่าผลร้ายของการหักหลังเพื่อนลูกหลานก็จะมืดมัวไปว่าไม่มีอนาคตในบทที่17ข้อที่6จนถึงข้อที่16พูดถึงความสิ้นหวังของโยบเมื่อต้องเผชิญกับความตายในข้อที่6นี้โยบกล่าวอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าทรงทำให้เขากลายเป็นขี้ปากของคนทั้งหลายของประชาชาติทั้งหลายพระเจ้าทำให้คนทั้งหลายมาถมน้ำลาย ลดหน้าของโยบเป็นเพราะพระเจ้านี่เองซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยควรจะตกกับคนหน้าซื่อใจคดและคนอธรรมแต่บัดนี้ตกกับโยบผู้ชอบธรรมดวงตาของข้ามืดมัวไปด้วยความโศกสลดและแขนของข้าก็บอบบางดังกิ่งไม้ดวงตาที่เคยสดใสมีชีวิตชีวาตอนนี้กลับหมองคล้ำมืดมัวเพราะว่าความทุกข์นั้นมีมากมายเหลือเกินถึงกระนั้นโยบก็ยังจดจำได้คนเที่ยงธรรมจะตกตะลึงด้วยเรื่องนี้คนไร้ความผิดจะเล้าตัวขึ้นสู้คนอธรรมโยบก็ยังคงเชื่อว่าในประสบการณ์ที่เขาเจอเนี่ยจะไม่ทำให้คนดีหมดกำลังใจในการต่อต้านคนอธรรมแม้เขาเจอแบบนี้คนชอบธรรมคนอื่นๆเนี่ยก็ยังคงจะลุกขึ้นต่อสู้คนอธรรมอยู่ดีโยบบอกอย่างนี้บอกว่านี่ไงผมเป็นคนชอบธรรมแต่เจอสิ่งเลวร้ายแล้วก็พ่ายแพ้คนอธรรมคนตกอยู่ในมือของคนอธรรมแต่เหตุการณ์ของผมนี้ผมก็ยังเชื่อว่ามันจะไม่ทำให้คนชอบธรรมอื่นๆท้อใจแต่ยังคงลุกขึ้นต่อสู้คนอธรรมเหมือนเดิมคนชอบธรรมจะยึดมั่นอยู่กับทางของเขาและผู้ที่มือสะอาดจะแข็งแรงขึ้นอันนี้คือความเชื่อของโยบว่าเนี่ยยังคงเกิดอย่างนี้ขึ้นแต่ท่านทุกคนจงกลับมาอีกข้าจะไม่พบคนมีปัญญาในพวกท่านโยบก็เชิญชวนเพื่อนของเขาว่าลองมาโจมตีเขาอีกรอบสิลองมากลับมาใหม่ลองมาโจมตีเขาใหม่แต่ผมก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดเนี่ยจะไม่ใช่คำพูดที่มีปัญญาเป็นคำพูดที่ไร้สาระเหมือนเดิมนั่นแหละสิ่งสำคัญในเรื่องนี้คือการเตือนตัวเองว่าโยบไม่ได้แค่สิ้นหวังเพราะชีวิตของเขาดูเหมือนจบสิ้นแต่โยบยังรู้สึกปวดใจที่เขาถูกขัดขวางไม่ให้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเขาไม่มีอำนาจในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนดังนั้นในบทนี้เนี่ยจึงชี้ให้เห็นว่าโอ้ ก่อนหน้านี้เนี่ยในบทต้นๆโยบทุกข์ใจเพราะว่าลูกตายเสียทรัพย์สินป่วยโรคเรื้อรังรุนแรงอาการทรุดหนักเจ็บปวดกินไม่ได้นอนไม่หลับอันนั้นโยบทุกข์ใจแบบนั้นแต่มาถึงบทนี้เนี่ยโยบทุกข์ใจสองอย่างก็คือทุกข์ใจไอ้ที่บทก่อนหน้านี้คือมีความทุกข์ที่มีอยู่และอีกอันหนึ่งที่ทุกข์มากกว่าก็คือว่าทุกข์ที่ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบธรรมไม่สามารถที่จะพิสูจน์ความจริงที่ยืนยันว่าโอ้ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วในบทที่17ข้อที่13ถึง16ก็พูดด้วยเชิงรู้สึกหดหู่และหมดกำลังใจบอกว่าข้ามองดูแดนคนตายให้เป็นบ้านของข้าข้ากางที่นอนออกในความมืดคือในที่สุดฉันก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วฉันไปนอนในแดนคนตายดีกว่าเพื่อนๆเขาสัญญาว่าโอ้โยบโยบโยบถ้าเจ้ากลับใจนะเจ้าจะพบกับแสงสว่างแต่โยบบอกโอ้ผมนอนในความมืดดีกว่าไม่เอาสว่างเสวิงแล้วเพราะผมไม่ได้ทำผิดจะให้กลับใจยังไงเพราะว่าโยบรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะต้องกลับใจดังนั้นความหวังของฉันก็คือตายอยู่ในความมืดคืองี้เพื่อนเขาบอกว่าโยบโยบรู้ไหมถ้าโยบกลับใจโยบจะพบกับแสงสว่างโยบก็บอกว่า <laughs> กลับใจมันก็ต้องทำบาปเนาะแต่ฉันไม่ได้ทำบาปอะไรแล้วจะกลับใจอะไรในเมื่อฉันกลับใจไม่ได้แสดงว่าเขาจะไม่เจอสว่างโอเคฉันตายในความมืดก็ได้วะประมาณเนี้ยนะเขาก็อธิบายดังนี้โยบบอกโอ้เป็นความรู้สึกหมดหลักหดหู่หมดกำลังใจอย่างไรก็ตามจนกระทั่งมาถึงตอนนี้ในบทนี้โยบก็ยังไม่เคยคิดจะปลิดชีวิตของตัวเองเลยหรือไม่เคยคิดจะจ้างใครหรือขอให้ใครมาฆ่าเขาไม่ใช่เพราะว่าชีวิตเป็นของขวัญจากพระเจ้าดังนั้นเมื่อพระเจ้าให้พระเจ้าเท่านั้นเป็นคนที่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปในเวลาของพระองค์ด้วยเหตุนี้ christian เราไม่ว่าทุกข์แค่ไหนเราก็จะไม่ฆ่าตัวตายเพราะว่าไม่ใช่สิทธิ์ของเราเป็นสิทธิ์ของพระเจ้าเท่านั้นทุกสิ่งที่เกิดกับโยบในเวลานี้ทั้งการดูถูกการทุกข์ทรมานต่างๆโยบมองว่ามันเป็นสิ่งที่สมควรได้รับแก่คนอธรรมได้ส่งไปให้แก่คนอธรรมแต่บัดนี้สิ่งเหล่านั้นมาตกสู่ชีวิตของโยบเพื่อนๆของโยบมองว่าโยบต้องมีบาปใหญ่หลวงแน่ๆเลยที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเขาแต่โยบบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิดแต่ตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่ในโยบก็คือความสิ้นหวังหมดหวังอยากมีตัวแทนไปพูดในสวรรค์มันก็แค่ฝันไปมันคงจะเกิดขึ้นไม่ได้ส่วนในโลกนี้ไอ้เพื่อนมันบอกมาเราก็ไม่สามารถชี้ให้มันเห็นว่าเรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำบาปมันก็ไม่เชื่อเราอยู่ดียังคงจมอยู่ในความทุกข์ซ้อนทุกข์เช่นนี้ท่ามกลางความสิ้นหวังมีแต่พระเจ้าเท่านั้นเป็นความหวังของเราในการกลับใจจะนำไปสู่ความสว่างของชีวิตในความมืดมิดของชีวิตนี้ให้เราสำรวจชีวิตของเราดูว่ามีสิ่งใดที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงกลับใจเราจะเห็นความสว่างของชีวิตแต่ถ้าในท่ามกลางความมืดมิดนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็ทำสิ่งต่างๆถูกต้องที่มาจากพระเจ้าแล้วนี่นาให้เรายังคงหวังใจในพระเจ้าท่ามกลางความมืดมิดนี้แม้หาทางออกไม่เจอแต่ฉันยังคงเชื่อใจพระเจ้ายังหวังใจในพระเจ้าและเราจะพบกับความสว่างที่แท้จริงของชีวิต